สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Wake up Thailand นะครับมาถึงวันศุกร์แล้วนะฮะผมก็ดีใจว่าทุกคนมาถึงที่นี่ได้เพราะว่าฝนตกรถติดมากเลย
ครับโหเป็นการตกยาวนานนะฮะ
โอ้โห เมื่อวานนี้
หนักบ้างเบาบ้างผลัดกันสลับ
เมื่อวานนี้ตอนมามันยังไม่ติดไงฮะ โอ้โห ออกไปนี่ คือมันก็แปลกใจว่าสมมุติว่าเราไปดูว่ารถมันติดยังไงเนี่ย เวลาคุณคิดว่ามันจะมีต้นตอของรถติดเวลาฝนตกเนี่ย
ครับ
ไปถึงก็ไม่มีไง
ฮะ
ครับ
คือสมมติว่าธรรมดารถติดแบบเจออุบัติเหตุเนี่ย พอมันไปถึงจุดนั้นเราก็จะเห็นอุบัติเหตุไงไอ้ลักษณะฝนตกรถติดนี่เราไม่เห็นอะไรไง แล้วมันก็ติดของมันไปอย่างนั้นนะ
ก็อย่าไปมองหน้าเนี่ยมองที่พื้นเนี่ยพื้นมันเปียกฮะรถก็เลยติด
คือมันอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าอย่างหนังสือพิมพ์เขาก็จับประเด็นนี้นะฮะอย่างหนังสือพิมพ์อย่างมติชนเขาเล่นหน้าหนึ่งแล้วบอกว่าตอนนี้เนี่ยปรากฏว่าสั่งยกเลิกซ้อมปล่อยน้ำไปก่อนกทมฟ้ารั่ว
ฮะ
ครับ
ฮะ
คือได้รับการปล่อยน้ำโดยธรรมชาติแล้ว
สรุป
ฮะ
คือเทวดาปล่อยน้ำลงมาเนี่ย
นะครับ หยุดทะเลาะกันจัดให้สักดอกหนึ่งเมื่อวาน
ฮะ เมื่อวานตกหนักมากนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็เมื่อคืนด้วยนะฮะแล้วก็รถติดเมื่อวานนี้บางพื้นที่เขาบอกว่ารถติดหกชั่วโมง
ครับ ครับ
เป็นมาราธอน
ครับ
ครับ
นะฮะทั่วเลยฮะ
แท็กซี่สะอื้นนะฮะเมื่อวาน
ติดบ่นกันบ่นกันทั่วเมืองฮะ
อืม
แล้วก็บางพื้นที่น้ำท่วมในกทมนะฮะก็เลยเป็นเหตุให้เมื่อวานหัวค่ำมี
ครับ ครับ ครับ
เอ่อเลื่อนออกไป ยังไม่มีกำหนด
อืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ปกติสำหรับฤดูฝนเหมือนกันฝนตกอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ครับปกติใช่ไหมฮะไม่มีใครด่าคุณชายสุขุมพันธ์ใช่ไหมฮะกทมน้ำท่วมระบายไม่ทัน
ครับ โห ไม่มีอะฮะ
เฮ้ยมันยังไม่ท่วมมากเดียว
ไม่ฮะคือ
ครับ
โอ้โหนี่คุณชูวัสเริ่มแรงตั้งแต่
ครับ
เบรกแรกเลย
แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าใครเคยใช้ใช้ชีวิตอยู่บนรถเนี่ย แล้วฟังจสร้อยเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะจะรู้เลยฮะว่า เวลารถติดหนักๆเนี่ยนะครับ เราจะรู้เลยว่า
อืม
ตัวชี้วัดสำคัญเนี่ยก็คือเปิดเพลงฮะ
ฮะ
เพราะว่าคือไม่ต้องรายงานแล้วไง
ครับ
มันติดทุกถนนฮะ ฟังเพลงเถิดชื่นใจ
ฮะชีวิตของอาจารย์พิชญ์ในการขึ้นแท็กซี่ดีขึ้นไหมฮะหลังจากที่เขามีกฎเข้มข้นมากขึ้น
โอ้โห ดีขึ้นฮะเพราะว่าดีเลยฮะ
จริงเหรอฮะ
ก็เมื่อวานนี้ฝนตกหนักผมไปยืนรอหน้าปั๊มที่ข้างหน้าเนี่ยฮะ ก็มีใหม่เลยฮะ ก็คือเขาเจอผมเสร็จนะฮะเขาผมบอกผมจะไปบางกะปิ เขาก็ปิดมิเตอร์เลยเขาเขาก็ปิด เขาก็ปิดไฟเลย แล้วเขาก็บอกว่าไม่ไป นะฮะ
เขาปิดก่อนให้คำตอบไหม
ไม่ ให้เขาต่อเสร็จแล้วเขาก็ปิด
คือเปิดประตูเจรจาแล้วแล้วก็ปิด
อ่ะเขาก็ปิดไฟ
โอ้
ไม่ไปอะฮะ
ก็
ครับ
ยังไม่โทรแจ้งตำรวจนะฮะ
โอ้จะทันไหมฮะนั่นฮะเปียกก็เปียก
ครับ วันนี้เนชั่นเขาก็เอาภาพเมื่อวานนี้ที่รถติดมาให้เห็นกันนะฮะ
ครับ ครับ
บอก stuck in traffic นะภาษาอังกฤษเวลารถติดนี่ stuck in traffic
ครับ
นะด้านบนแล้วก็ด้านล่างมันอยู่ในข่าวที่เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันกับเรื่องเรื่องของกรุงเทพมหานคร
ครับ
คือด้านล่างเพื่อไทยก็เพื่ออ่าไม่ใช่เพื่อไทยเนชั่นเนี่ยชงให้เพื่อไทยชงให้คุณกิติรัตน์
ครับ
ครับเหมือนเชียร์ฮะ
ลงสมัครผู้ว่า เชียร์ฮะเพื่อไทยไม่ใช่เพื่อไทยเนชั่นอยากให้คุณกิติรัตน์ลงสมัครผู้ว่า
ครับ
ครับ
ชอบเหลือเกิน
หรือไม่
นะ
เหมือนเชียร์หรือไม่ก็ดึงออกมาจากกระทรวงการคลังสักที
อ่าใช่
แล้วผมได้พิจารณาการไปไกลเพราะเมื่อวานนี้ดู ซี เอ็น เอ็น ฮะโหนึกถึงภาพ convention นะครับ primary และ convention เรื่องนี้ของเพื่อไทยแล้วเชิญคุณสุทธิชัยหยุ่นไปยืนพูด
อ่า
เพื่อเชียร์ว่าให้คุณกิติรัตน์ลง
อ๋อเป็นเหมือนคลินตันเชียร์โอบามา
ครับโอ้โหตายเกลื่อนนะฮะตอนนี้หวังหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าไม่ทราบ
อันนี้เป็นวิธี หวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าต้องไปดูบทความในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะ
ฮะว่า
ครับ เออไทยรัฐบทวิเคราะห์หน้าสามครับพูดถึงโพยโพลนะฮะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าซุ่มทำโพลนะฮะคือพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ ครับ
อันดับหนึ่งเนี่ยคือคุณปลอดประสบนะฮะ
ครับ ครับ
นะบทบูเยอะๆเนี่ยนะฮะแล้วคนหนังสือพิมพ์ด่าบ่อยๆเนี่ยนะคุณปลอดประสบมาอันดับหนึ่งนะครับเดอะโต้งนะคือคุณกิติรัตน์มาอันดับสอง
ครับ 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 ครับ
นะฮะ
ฮะ
แต่ว่ามีชื่อใจหน่อยด้วยนะฮะ
โอ้แต่คนที่จริงๆแล้วรู้รู้เรื่องกทมนี่ต้องต้องคุณหญิงสุดารัตน์นะ
คือคือโพล ครับแต่โพล
ครับ
โพลเพื่อไทยนี่แม่นนะฮะ
อืม
ที่ผ่านมาในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย
อ๋อแต่นี้ผมไม่เชื่อฮะผมไม่เชื่อเพราะว่าผมมีเหตุผลว่าการเลือกตั้งกทมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของพื้นที่ครับ
อ่า ใช่
การมันไม่ใช่เราพูดถึงการเลือกสสหรือสกนะฮะเลือกการเลือกตั้งกทมมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก
ครับ
อืม
นะครับคือผมคิดว่าสูตรสูตรที่สำคัญที่สุดของเพื่อไทยเนี่ยนะครับในการในการที่จะชนะการเลือกตั้งผู้ว่าคราวนี้เนี่ยมีอยู่สองประเด็นใหญ่ ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือต้องอธิบายให้ได้ว่าตกลงน้ำเนี่ยคุณสุขุมพันธ์เกี่ยวพันกับน้ำยังไงนะคือพิสูจน์ให้ได้ว่ากทมกักกักไม่ให้น้ำเข้าและพิสูจน์ข้อสองในประเด็นเดียวกันก็คือ บี ที เอส เนี่ยตกลงต่อสัญญาหรือต่อสัมปทานหรือเปล่าหรืออะไรซึ่งตอนนี้กทมเขาก็มีวิธีอธิบายของเขา
ครับ
อืม
ข้อที่สองที่สำคัญเนี่ยคนที่จะมาเป็นเนี่ยต้องได้รับ blessing จากเฉลิมและสุดารัตน์
โอ้โห
เท่านั้นเอง
ทั้งคู่เลยฮะ
สูตรสำเร็จ
ฮะเพราะว่าคุมพื้นที่ในกทมคุม
โอ้โหถ้า
คุณเฉลิมคุมฝั่งธนคุณสุดารัตน์คุมขอบนอกของฝั่งตะวันออก
ฐานเสียง
ครับ
ก็คือข้างในคุณเจาะไม่ได้อยู่แล้วคุณเจาะประชาธิปัตย์ไม่ได้อยู่แล้วเขตเมืองชั้นใน
อืม
นะครับก็เท่านั้นอ่ะถ้าคุณทำสองข้อนี้ได้คุณก็ได้เป็นผู้ว่ากทม
ครับ แต่ว่าใน ฮะแต่ว่าฐานเสียงของคุณเฉลิมกับฐานเสียงของคุณสุดารัตน์นี่อาจจะไม่ค่อยลงรอยกันนะ
ฮะ
อืม
ก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะช่วยทำให้ฝันของเนชั่นเป็นจริงก็คือเรื่องของ
ครับ
White Line เนี่ยนะฮะอย่างวันนี้โลกวันศุกร์เขามีประเด็นนี้นะฮะก็พยายามโยงไปถึงคำพูดของคุณคุณกิติรัตน์แต่ว่าเขาพูด ถึงอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ
ผมอ่านดูป้ายของ ป้ายของที่สชเขาใช้ตอนนั้นเนี่ยที่บอกว่านี่เป็นพื้นที่การใช้กระสุนจริงเนี่ยตอนที่มีการสลายการชุมนุมเนี่ย
ครับนี่คือซอยรางน้ำ
อันนี้มันไม่ไว้ลายดิมันไม่โกหกเลย
มันมัน
คือน่าหวังว่าหวังว่าโกหกมากกว่าใช่ไหม
โกหก ครับคือจริงๆคำว่าพื้นที่การใช้กระสุนจริงเนี่ยเป็นคำจริงฮะ
ฮะ
แต่ว่าคำพูดตอนหลังที่บอกว่าไม่มีการใช้กระสุนจริงใช้กระสุนซ้อมเนี่ยเป็นคำโกหกเพราะนี่คือหลักฐานฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยใช้กระสุนจริง
อ๋อแท้จริงก็แค่กระสุนปลอม
ทีนี้ถ้าเกิดเจออย่างเงี้ยฮะมันแปลว่าอะไรฮะภาษาอังกฤษเนี่ย
โอ้โห
live fly live live flying zone นี่คืออะไรฮะ
คืออย่างนี้ฮะ
ตายแน่
ผมอธิบายนิดนึงฮะเพราะตอนแรกเขาบอกว่าเขาเขาสะกดผิดเขาจะสะกด
ผม
live อ่า live คือยิงแบบสดๆแต่แต่เขา
เออผมก็ไม่เข้าใจนะ
อ๋อ
สะกดเป็น life ซึ่งแปลว่าชีวิต
เนี่ยผมรู้สึก ผมเหมือนกับว่าถ้าอ่านอย่างนี้ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษแบบแตกหักๆของผมเนี่ยมันแปลว่ายิงทุกที่ยิงทุกอย่างที่มีชีวิตอ่ะ
ฮะ ใช่
ใช่ไหม
ใช่คือคืออย่างนี้
คือแบบโอ้ยกระสุนจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่สิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนั้น
แล้ว ฮะ
ฉันยิงแน่
เรื่องนี้มันน่าตลกมากเพราะว่าตอนนั้นสอชเขาเขาบอกว่าคือประเด็นคือว่าทุกคนรู้ว่าสะกดผิดคือต้องการจะเขียนว่า live ยิงสด
ๆไลฟ์ ยิงสด
ตลอดเวลาระวัง
อืมคือคำที่ถูกคือยิงสดนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเขาไม่ตั้งใจที่จะสะกด life ฮะแต่มันออกมาแล้วมันยิ่งทำเป็นเหมือนอ๋อใช่จริงๆสิ่งที่เขาต้องการทำคืออย่างนี้
นี่ไง อันนี้ชัดเจนมากเลยก็คืออะไรที่มีชีวิตนะครับ
ไม่โกหกแน่นี่
ก็ดูเลยฮะต้นไม้ยังโดนนะ <laughs> ใช่ไหมคือยิงทุกอย่างที่มีชีวิต
life
อันนี้น่ากลัวมากอันนี้
live firing zone
ไม่ใช่จริงๆถ้าแปลไทยไม่ได้พื้นที่การใช้กระสุนจริงนะฮะ
ฮะ
ก็คือพื้นที่ที่ยิงทุกสิ่งที่มีชีวิตก็พอบอกแล้วให้ออกจากพื้นที่ใช่ไหม
อืม
ครับ
นะฮะโอ้โห ภาษาอังกฤษ
ฮะ
ก็ผมดู
เครียดเรื่องที่พาดหัวอีกเรื่องก็เรื่องคอร์รัปชันฮะ
corruption อ๋อไทยโพสต์นะฮะ
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่ฮะ
โอเค อันนี้เมื่อวานนี้เขามี
แล้วเอาเอาเอาตัวบนหรือตัวล่างฮะ
อ๋อเดี๋ยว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 รายงานให้
โอ้โหไปแล้วครับ
ปลุกต้านคอร์รัปชัน
ครับ
คือถ้าเห็นภาพเนี่ยนะมันเป็นภาพงานของกลุ่มภาคีต่อต้านคอร์รัปชัน
ได้ฮะ
ซึ่งเขาจัดกิจกรรมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับ ครับ
แล้วเขาประกาศว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันรวมพลังเปลี่ยนประเทศไทย
ครับ
นะฮะ จี้ภาคธุรกิจเลิกจ่ายสินบน
ครับ
ชายอุ๋ยนี่คือหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรเทวกุลนะฮะอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าแฉมีการโกง
ฮะ ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โกง หกสิบถึงเจ็ดสิบ
ลง
ครับวันก่อน สี่สิบ นะฮะวันนี้เป็น หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วเหมือนที่เดาเลยฮะต่อไปจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เดี๋ยวมีรายละเอียดนิดนึงเรื่องเรื่องข้าว ผมคิดว่าสำคัญคือเนื้อหาของของเรื่องโครงการรับจำนำข้าวมากกว่าไอ้ตัวเลขนี้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
ครับ
วันนี้ผมหลอนอีกแล้วนะฮะเมื่อคืนเผอิญได้ดู
ฮะ
Democrat Convention เขาจะมีป้ายประกาศอันหนึ่งซึ่งเมืองไทยไม่กล้าไม่กล้าถือไงแต่ Democrat ถือแล้วมันดูดีเขาติดป้ายเมื่อวานไม่รู้คุณเพิ่มเห็นหรือเปล่าที่เขียนว่า middle class first
ฮะ ชนชั้นกลางมาก่อน
นี่ไง อันนี้เหมือนกันเลยคือกล้ามาถือป้ายไหมชนชั้นกลางมาก่อน
ครับ
ก็คือว่าชาวบ้านจะได้อะไรไม่ได้อะไรไม่รู้แต่อย่าคอร์รัปชัน
อ่า corruption
เพราะว่าชนชั้นกลางรู้สึก
คือ
ว่าการคอร์รัปชันเนี่ยทำให้พวกเขาต้องจ่ายเงินเยอะขึ้นไง
ครับก่อนเข้ารายการเนี่ยก็คุยกับอาจารย์พิชญ์ว่าประเด็นคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นของคนจน
อ่า
อ่าเป็นประเด็นของคนชั้นกลางนี่แหละ
อืม
ครับ
อ่าเป็นประเด็นที่บวกเข้ามากับประเด็นเรื่องคุณธรรมศีลธรรม
ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องรายได้ให้กับชาวบ้าน
ครับ
อ่ามันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องเอ่อหลายๆอย่าง
อืม ครับ
กับที่กินได้ของชาวบ้าน
นะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันเรื่องนี้ด้วยฮะเพราะว่ามีดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เมื่อวานก็ไป
เปิดตัว
คือมันดูเหมือนว่าตอนนี้มันมีโมเมนตัม
ครับ
ที่จะกลับมาถึงการเสนอคนที่เหมาะที่จะขึ้นมาแทนคุณยิ่งลักษณ์
ครับ ครับ
ครับพยายามหาคนที่จะเป็นคู่แข่ง
อ่า
อ่าคราวนี้
ตอนนี้มีสองคนแล้ว
มันจะไปยังไงต่อนะฮะ
นะครับในประเทศก็มีสมคิด first นะครับส่วนในระดับเอเชียก็สุรเกียรติ first
ครับ
เดี๋ยวกลับมาครับ <laughs> ช่วงหน้าครับกับ Wake Up Thailand เมื่อวานเนี่ยนะฮะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยเขาจัดเป็นวันคือคืองี้หกกันยายนเป็นวันที่คุณดุสิตนนทนาครเขาเสียชีวิต
ครับ
ครับ
คุณดุสิตนนทนาครอดีตประธานหอการค้าเนี่ย
ครับ
เขาเป็นคนที่เคลื่อนไหวเรื่องต่อต้านคอร์รัปชันคราวนี้เขาก็เลยจัดครบหนึ่งปีให้กับให้กับคุณดุสิต
ครับ ครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะเคลื่อนไหวต่อเนื่องผมคิดว่าเพราะว่าวันนั้นได้สัมภาษณ์ทาง ประธานของเครือข่ายนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เชิญดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ซึ่งเป็นอาจารย์ของที่นิด้า
ครับ
ตอนนี้อดีตรองนายกรัฐมนตรีไปบรรยายพิเศษเรื่องรวมพลังงานผลักดันการต่อต้านคอร์รัปชันให้เป็นวาระแห่งชาติ
ครับ ฮะ
นะฮะดรสมคิดก็ไปพูดในงาน เปิดกันใหญ่โตเหมือนกันเพราะว่าคนที่ไปเนี่ยเขาก็เดินเป็นเหมือนเดินพาเหรด
ครับ ครับ
ข้างในทั้งศูนย์สิริกิติ์นะฮะเดินล้อมรอบเป็นพาเหรดเดินไปเดินมาแล้วเสร็จแล้วก็
ซ้อมไงเหมือนเล่นเล่นเล่นฟิตเนสไงก็คือไม่ได้วิ่งจริงก็คืออันนั้นก็คือ political fitness
ผมผมก็
ก็คือแบบว่าซ้อมเดินขบวนอยู่ข้างใน
หรือเขาเตรียมเตรียมเดินชุมนุมผมไม่แน่ใจไม่แน่นะ
นี่ไง
ใคร
อ่า
ก็ห้องแอร์ไง
นำฮะ มี คนนำเป็นแกนนำไหม
ก็กลายเป็นว่าดรสมคิดนำแล้วแต่ว่าจริงๆคนคนนำก็คือสภาหอการค้ากับสภาอุตสาหกรรมอะไรเงี้ยเขาร่วมมือ
ม็อบเป็นเขาเรียกม็อบห้องแอร์
ครับ
กันแล้วก็ภาคธุรกิจคือนี้พูดง่ายๆเขาต้องการที่จะลดคอร์รัปชันก็คือหมายว่าเขาไม่ต้องการที่จะมานั่งให้เงินกับรัฐมนตรีกับปลัดกับอธิบดีสิบห้าหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เขาก็เขาก็หยุดให้สิฮะ
เขาคือเขาต้องการอะไรฮะ zero emission ก็คือแบบว่า
เขาเขาเขาคืองี้เขา
corruption zero เพราะว่า
เขา
cost costly
เขาจะเริ่มประณามธุรกิจที่ไป โกงแบบว่า
เปิดดิฮะ
ไปให้ตัง รัฐบาล
ครับ
เขาจะดึงให้พวกนี้เข้ามาทำแพ็กกันบอกว่าเฮ้ยพวกเราต้องทำตัวดีกันหมด
อืม
แล้วไม่มีใครไปโกงระบบ
ครับ
คือเป็นอีกอีกเวอร์ชันหนึ่งของคาเขาเรียกอะไรนะผมจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้คาเทลไงเป็น white cartel หรือเปล่าแบบว่าอารมณ์ว่าแบบรวมร่วมร่วมมือกันเป็น
ครับ
เป็น moral
ฮะ
อะไรว่า monopoly ก็คือว่าเป็นการผูกขาดเชิงศีลธรรม
ครับ moral monopoly โอ้โหนี่เป็นศัพท์ที่โอ้โหนี่คุณทำให้การต่อต้านคอร์รัปชันเป็นสิ่งเลวร้ายไปเลยนะอาจารย์
ก็คือสุดท้ายแล้วถ้าเรารวมกันแล้ว
ครับ
cost เราจะถูกลง
ฮะ
ใช่ไหม
อ่าน่าสนใจน่าสนใจ
แต่ผมถามว่าคุณไปด่ารัฐบาลแบบนี้นี่มันสีสันไงวันๆเพราะว่าแน่จริงคุณเปิดรายชื่อดิฮะ คุณเปิดรายชื่อว่าธุรกิจไหนโกงเนี่ยฮะแล้วคุณก็ไปฟ้องกันดิให้เขาฟ้องกลับคุณดินะฮะทำอย่างนั้นนะทำจริงให้ทำอย่างนี้มันการเมือง
ครับ คือ ครับถึงที่สุดแล้วนี่เป็นคือเป็นการผูกขาดคุณธรรมนั่นแหละอ่าเพื่อจะให้ตัวเองมีความได้เปรียบทางธุรกิจมากกว่า
นะครับ อ่า อ่า
อืม
คนอื่น
แล้วอย่าอย่าอย่าให้เห็นนะ
ในฐานะที่ตัวเองมีคุณธรรมกว่า
อย่าให้เห็นนะว่าไอ้คนที่ออกมายืนพวกนี้เนี่ยไปจ่ายอ่ะ
คือ
แต่เขาจ่ายภาษีอะไรคนนี้เขาต้องการภาษีรักษาภาษีประชาชน
ก็จ่ายภาษีก็จ่ายไงเป้าแต่ว่าประเด็นของเขาก็คือว่าอย่าให้รู้ว่าตัวคุณก็ไปจ่ายด้วยไง
ครับ
อ๋อใช่อันนี้
นึกออกว่าคือเพราะคุณจ่ายด้วยแล้วคุณออกมาโวยวายอย่างเงี้ยแปลว่าคุณต่อรอง
โอเค
ใช่ครับ
ประเด็นที่คุยกับคุณชูวัสตอนก่อนเข้ารายการก็คือว่าอย่างตอนนี้เขาพยายามดึงดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เข้ามาเนี่ยเหมือนกับว่าชูนิดนึงชูอย่างไม่เป็นทางการว่าถ้าไม่มีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอย่างน้อยถ้าสมคุณสมคิดเป็นนายกเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นรัฐบาลที่สามารถบริหารงานได้ดีกว่าเสร็จแล้วไม่มีทุจริตคอร์รัปชันด้วย
ครับ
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 ผมคิดว่านั่นนั่นคือธีมในแบบที่ imply meaning ของ
ครับ
งานนี้ในบางส่วน
แล้วผมถามผมถามว่า
แต่ว่าคน
กอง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 กลุ่มเนี้ยนะครับคนกลุ่มเนี้ยมีท่าทีไงเขาจะเที่ยง
ครับ
กลุ่มนี้เขาอาจจะไม่ชอบพลเอกสุรยุทธ์ก็ได้นะ
ก็ออกมาพูดดิ
ฮะแต่คืองี้เดี๋ยวต้องตอบในเชิงหลักการก่อนว่าการการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่ใช่การผักชีโรยหน้า
อืม
แล้ว
ครับ
ปัญหาคอร์รัปชันมันไม่ใช่อยู่ที่การรณรงค์แบบนี้
ครับ
ใช่ไหมมันมีกลไกซับซ้อนมีการทำงานในเชิงวัฒนธรรมของการคอร์รัปชันอยู่
ครับ ครับ ครับ
ที่สำคัญคือถ้าเกิดจะมาชูภาพคุณสมคิดเนี่ยคุณสมคิดเนี่ยมีบทบาทสูงมากนะครับตอนสมัยเป็นพรรคไทยรักไทยที่คุณกล่าวหาว่าคอร์รัปชันนั่นแหละครับ
ครับ
อ๋อเป็นอยู่ข้างๆคุณทักษิณตลอดเวลา
ครับ
ครับเเพราะฉะนั้นคุณสมคิดอะรู้ปัญหาว่าคอร์รัปชันมันไม่ใช่แก้ปัญหา
ถ้าตอนเราควรจะเชียร์ดรสมคิด
แบบนี้
แต่น่าสนใจโอเค
คือคือในทางในทางทางเลือกนะฮะ
เอางี้ ครับ
ฮะ
ดีฮะ
ดีครับ
มีตัวเลือกใหม่ๆมาแต่
ครับ
ฮะ
ก็ไม่ใช่ชูคุณธรรมต้องชูนโยบายว่าคุณมีกระบวนการไปอย่างไรให้ประเทศนี้ไม่มีคอร์รัปชัน
ครับนี่เป็นรายการเดียวในประเทศไทยนะที่ผมพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยแล้วเจอเจอตอบโต้กลับมาเนี่ยมันไม่มีสื่อช่องไหนที่เล่นประเด็นนี้แล้วมีมุมมุมอย่างคุณชูวัสหรือมุมเหมือนอาจารย์พิชญ์เลยนะ
คือ
ครับ
ผมผมคิดว่าอันนี้ผมแซวคุณสรยุทธ์แล้วกันว่าจะตามหานักการเมืองที่ไม่คอร์รัปชันกับตามหาควายเผือกเนี่ยอันไหนหายากกว่ากัน
ไม่มีนะ อ่า
<laughs> แต่ว่า
คือ
ผมผมเรียกร้องให้ เอ แบค โพลนะครับ เอ แบค โพลสัปดาห์นี้นะฮะ
ครับ
ทำโพลเลยฮะ
ครับ
ว่าประชาชนคิดว่าบริษัทไหนคอร์รัปชันมากที่สุด
ฮะ
เอาไหม
อ่า
บริษัทไหนจ่ายมากที่สุด
ส่วนส่วน
เอาไหม
เออส่วนเรื่องทุจริต จำนำข้าวเนี่ยนะฮะที่มีการกล่าวหามีการทุจริตเมื่อวานนี้เนี่ยหม่อมราชวงศ์ปรีดีอาทรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้พูดในงานเสวนาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานเนี่ยนะฮะ
ครับ น่ะ ครับ
การจำนำพืชผลการเกษตรนะครับ ว่าโครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโครงการที่ บอกว่า บอกว่า เขา เอาเอาเอา direct quote แล้วกันทำไมรัฐบาลจะไม่เดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวต่อในฤดูกาลหน้าล่ะทั้งๆที่รู้ว่าขาดทุนแน่แต่ก็จะดำเนินการต่อเก็บข้าวไว้ก็ไม่ได้เพราะสต็อกนั้นเต็มก็ต้องขายขาดทุนมีความเสียหายขนาดนี้แล้วทำไมจะต้องหน้าด้านทำต่อประเด็นก็คือว่ายัง แบ่งกันกินไม่พอใช่หรือไม่ ตอนนี้การคอร์รัปชันปาเข้าไป หกสิบถึงเจ็ดสิบ เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ขอพระสยามเทวาธิราชดลบันดาลให้คนที่โกงนั้นมีหิริโอตตัปปะ คือละอายแก่บาปบ้าง แล้วก็ผมไม่เข้าถึงรายละเอียดของใบประทวนแล้วกันมันเยอะมาก ถ้าเล่าในรายการนี้มันไปอีกสิบนาทีแน่แต่ว่ามันมีเรื่องของใบประทวนเรื่องของการขายข้าวเอาบริษัทที่เข้าประมูลมาซึ่งซึ่งเป็นบริษัทเดิมที่อยู่ในเครือของคนที่รู้จักกับรัฐบาลอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็มีทั้งขาเข้าและขาออกของข้าว ซึ่งมีการทุจริตคอร์รัปชัน
ผมถามง่ายๆอันหนึ่งดีกว่า ว่าหม่อมอุ๋ยพูดว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไว้คลายหรือเปล่า
เขาบอกไม่คืออย่างนี้ issue อย่างนี้
คือว่าในในเมื่อคือประเด็นประเด็นเดียวกันไงว่าเพื่อให้สังคมนั้นได้หวาดกลัวและเห็นถึงโทษของคอร์รัปชันเนี่ยก็จำเป็นต้องไว้ลาย
ต้องให้ตัวเลขนี้สูงไว้นิดนึงก่อน ผมไม่รู้เหมือนกันนะคือแต่ว่าในในเรื่องของเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันเรื่องข้าวเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เขามั่นใจมากว่าเรื่องนี้เนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยตอนนี้ยังหาใบเสร็จไม่ได้
ว่า อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็เมื่อวานนี้ก็เปิดให้คนนั่นถกเรื่องนี้เหมือนกันในเวทีเสวนา
คือเป็นจุดอ่อนนะฮะเป็นจุดอ่อนเพราะว่าการควบคุม control กระบวนการทั้งหมดในกระบวนการรับจำนำข้าวเนี่ยมันยากแล้วมันทีนี้คือแล้วใครใครทุจริตล่ะฮะ
อืม
อืม
เออกระบวนการแบบนี้ใครทุจริตหนึ่งก็คือโอเคคุณก็ต้องพัฒนาไปแต่ว่าพื้นฐานของการแก้ปัญหาทุจริตคือว่าคุณต้องทำให้เกิดคนชั้นกลางแบบเพื่อภาคีเครือข่ายเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
นะคุณก็ต้องไปเพิ่มรายได้ก่อนเพื่อที่ทำให้มันเหลือพอที่จะเอาส่วนเอาชีวิตประจำวันเนี่ยไปตรวจสอบคอร์รัปชันได้คือพูดง่ายๆว่าต้องยกระดับรายได้ใช่ไหมคนมันถึงยกระดับจิตสำนึกที่จะออกมาเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นของเขา
ฮะ ครับ ครับ
แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งนะผมมองคือผมไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับคุณชูวัสนะในวันนี้ผมอินกับ Democrat Convention ผมรู้สึกว่าการเมืองไทยเนี่ยคือมันมีลักษณะเอาดีเข้าตัวนะครับคือพูดอย่างนี้แล้วฉันดีแล้วคนอื่นมันต้องมีคนเลว
อืม
นะครับในขณะที่ถ้าดูการต่อสู้ระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยสุดท้ายแล้วจุดสำคัญที่สุดในการต่อสู้ของการเมืองอเมริกันอันหนึ่งก็คือดู undecided voter
อืม
ดู swing vote หมายความว่าพยายามที่จะพูดกับคนซึ่งไม่ได้อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้เชื่อตัวเองแต่ลักษณะนี้ไม่ใช่ฮะลักษณะนี้พอคุณบอกว่านักการเมืองโกงคุณก็ไปกระทบว่าเอาแล้วคุณไปเลือกนักการเมืองโกงก็แปลว่าคุณก็ไม่ดีไปด้วยใช่ไหมคือ
อืม อืมอืม
คุณไม่สามารถพูดอะไรให้คนเขารู้สึกได้ไงว่าเฮ้ยถ้าคุณย้ายมุมมาอยู่ตรงนี้แล้วมันจะดีขึ้น
ครับ
ครับ
นะครับคือคุณไปกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่งซะจนที่คุณไม่สามารถยืนอยู่กับคนที่เขาเลือกอีกฝ่ายหนึ่งได้ไง
อืม
ครับแล้วที่สำคัญคือมันไม่มีทางออกให้กับรัฐบาลประชาธิปไตย
ตรงเนี้ยน่ากลัว
อืม
ว่าคุณจะให้เขาจัดการยังไงกับ
ครับ
กับปัญหาภายใต้แบบนี้ซึ่งว่าทำมันไม่ใช่เรื่องเอ่อเรื่องคอร์รัปชันมันไม่ใช่เรื่องที่พูดรณรงค์แล้วหาย
อืม
อืม
เออเช่นในอบตเนี่ยนะฮะถ้าคุณไม่คอร์รัปชันถ้าคุณไม่ตามน้ำไปคุณโดนยิง
อืม
คือมันมีกระบวนการซับซ้อนมากที่จะอธิบายเรื่องนี้สิบนาทียี่สิบนาทีก็อธิบายไม่จบแต่ว่าเรื่องนี้คุณจะให้รัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหายังไงในเมื่อคุณก็จ่าย คนอื่นจ่ายมากคุณคุณด่าเขาว่าคอร์รัปชัน
ฮะ
คือธุรกิจอะนะฮะ
ครับ
เออคือเงี้ยมันมันแล้วคุณจะให้รัฐบาลประชาธิปไตยแก้ปัญหายังไง
ครับ
ผมผมไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องรัฐบาลเลยซ้ำผมรู้สึกว่าคุณไปถือช่อดอกไม้ก็ได้เดินไปที่บริษัทที่คุณคิดว่าเขาคอร์รัปชันเนี่ยแล้วคุณก็ไปรณรงค์ตรงๆ
ครับ
คุณไปยืนถ้าคุณยังไม่พูดความจริงขนาดนั้นเนี่ยสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันก็เป็นแบบ
อืม
ท่าทีแบบ
ใช่แล้วเวลาคุณจ่ายคุณเรียกคอมมิชชั่นไงฮะเวลาคนอื่นจ่ายเขาเรียกว่าทุจริตคอร์รัปชัน
เฉยๆอ่ะ
ครับ
อ่า
คนไหนที่สนใจเรื่องนี้เนี่ยนะฮะต้องดู Voice ที วี ต่อนะฮะ Voice ที
ครับ
วี เป็นช่องที่ให้พื้นที่ในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลผมกล้าพูดว่ามากกว่าโดยเฉลี่ยของช่องทั่วไปด้วย
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องนี้เดี๋ยวผมพูดต่อแล้วก็เดี๋ยวมีในเว็บไซต์ด้วย
ครับ ครับผมอีกนิดนึงคือผมคิดว่า สำหรับสำหรับคนที่แบบต้องการล้มรัฐบาลเนี่ยนะครับผมไม่คิดว่าเรื่อง จำนำข้าวกับคอร์รัปชันเนี่ยจะทำให้รัฐบาลล้ม ผมคิดว่าควรบี้รัฐบาลเรื่องภาคใต้ดีกว่าแล้วบี้บี้รัฐบาลแบบว่าบี้โดยตั้งคำถามกับประชาธิปัตย์ด้วยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าปัญหาภาคใต้คือปัญหาของคนทุกคนนะนะครับคุณไปคุณคุณไปหาทางออกจริงๆเรื่องนี้เนี่ยแล้วมันทำให้ทุกฝ่ายทำงานด้วยกันได้คุณอยากปรองดองคุณแก้ปัญหาภาคใต้ให้ได้นะครับคุณคืออันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วไม่ต้องไปโทษใครไงก็คือคุณก็ไปหาทางออกให้ได้จริงๆอ่ะ
อืม ครับ
ผมว่าเรื่องนั้นจะเป็นจุดที่รัฐบาลเองก็เปราะบางใช่ไหมฮะแล้วก็ผมคิดว่าทุกฝ่ายน่าจะคุยกันเรื่องนี้จริงๆจังมากกว่า
ครับแต่ ผมเห็นผมเห็นด้วยเรื่องใต้แต่กลับมาเรื่องนี้นิดนึงคือว่าอันดับหนึ่งอันดับสองเราก็คือหมายถึงว่าชูคุณสมคิดชูหม่อมอุ๋ยเราก็วิจารณ์ซะเละนะฮะแต่ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะผมคิดว่าในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยคนตายเพราะการเชิดชูความดีเนี่ยเยอะเสียกว่า
ครับ
ทุจริตคอร์รัปชันเยอะ
โอ้โห
สงครามครูเสดเนี่ยนะฮะตายเพราะต่างฝ่ายก็คิดว่ากูเป็นคนดีแล้วก็ฆ่ากัน นะฮะ
เดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับกับรายการ Wake Up Thailand ผมเห็นรายการ Wake Up Thailand เนี่ยนะฮะผมรู้สึกว่านี่เป็นโมเดลของการเปลี่ยนสังคมไทย คือหมายความว่าอย่างมุมมองอย่างผมเมื่อกี้
อ่า
เมื่อกี้ผมเป็นส่วนน้อยนะเสียงข้างน้อย
อ่า
แต่ถ้าแต่ว่าถ้าผมเดินออกไปออกช่องอื่นเนี่ย เดินออกไปออกในเวทีสัมมนาปกติ
ครับ
ที่องค์กรต่างๆจัดเนี่ย ผมกลายเป็นเสียงข้างมากไปนะ
อ่าฮะ
ผมไม่ต้องมานั่งแบบคือไม่เจอการตอบโต้แบบนั้นไงว่านี่คือโมเดลในการที่เหมือนกับว่ามันอยู่ที่ว่าถ้าคุณหล่อหลอมให้คนนั้น โตขึ้นมาคิดอย่างหนึ่งเนี่ย ในที่สุดแล้วมันก็จะเป็นไปอย่างนั้นแต่ว่าคุณมันมีวิธีการในการปรับ mentality ของคนได้ไงในเรื่อง corruption เรื่องอื่นด้วยไง
ครับ
คือสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งดีแต่อย่าดีฝ่ายเดียวนะ <laughs> เราก็พยายามจะบอกอย่างนั้นก็โอเคฮะตราบใดที่คุณยังเคลื่อนไหวเรื่องการคอร์รัปชันผมก็จะถามคำถามว่าคุณอย่างนี้แหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่ควรเคลื่อนไหวนะฮะแต่ว่ามันก็มีเรื่องอื่นเหมือนกัน
อ่า ฮะ ผมคิดว่าคือชุดความคิดเนี่ยนะคือมันไม่จำเป็นต้องเห็นร่วมกันฮะสังคมไทยมันต้องไปพร้อมๆกับที่คุณจะต้องมีความเห็นที่แตกต่างอย่างนี้แหละ
อืม
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อ่ะ
อย่ากังวลไปเวลาเราเถียงกันเราทะเลาะกันนะฮะ
ครับ ครับ
ผมแต่ผมคิดว่ามันน่าสนใจว่าในมุมที่ เสียงข้างมากเป็นเสียงข้างน้อยได้ใน แล้วแต่ environment
กลับ
เอ่อมีวันนี้เพราะพี่ให้นะฮะ เนชั่นเขาลงก็คือเอ่อ
ครับ บิ๊กอะไรเขาชื่อบิ๊กอะไรนะ
พลตำรวจเอกคำรณวิทย์
บิ๊กแจ๊สเหรอ
บิ๊กแจ็คแจ็คแจ๊ด
บิ๊กแจ๊สแจ๊สใช่ไหมบิ๊กแจ๊สป่ะ
ตำรวจที่แบบเชิดชูคุณทักษิณเนี่ยนะเป็นนายใหญ่เป็นอะไรนี่คือแบบมันเยอะนะนี่ไม่ใช่คนเดียวผมว่าที่มีรูปคุณทักษิณนะ คือแบบแต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีรูปคุณทักษิณในออฟฟิศ
ครับ
ก็
คือฮากันใหญ่
คุณจะไปเอาอะไรครับ คือผู้บัญชาการตำรวจเนี่ยเป็นใครอะฮะ คือคุณไปเล่นเขาทำไมถ้าคุณอยากเล่นคุณไปเล่นคนใหญ่สุดดิ
ตอน
แต่จริงเขาอุตส่าห์ทำงานเรื่องเฟอร์รารี่ชนนี่ผมคิดว่าเขาก็เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องนี้นะ
โอ้
เขามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องคุณทักษิณนะ
ได้ใจมากนะ ได้ใจมาก
คนละเรื่องกันเลย
คุ้มนะฮะเหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยฮะแต่เหนื่อยเหนื่อยไม่เท่าไหร่หรอกฮะแต่ว่าโอ้โหกลายเป็นที่รู้จักเลย
ฮะ
ครับ
กลายเป็นที่รู้จักแล้วก็คนคือสีสันเยอะมากนะฮะ
ครับจริงๆอ่า
ตั้งแต่ งานด้านรักษาผู้คน
ครับ
ฮะ
แต่อ่านประวัติอ่านประวัติของบิ๊กแจ๊สนี่ก็
คือสีสันเยอะมาก
คือ หลายหลายหลายมุมนี่ตรงกันก็คือไม่ได้มาอยากเป็นตำแหน่งนี้
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นคนปทุมก็อยากจะขึ้นสูงสุดก็คือภาคหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ถูกผลักมาอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับกดดันไปก็กดดันที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือถ้าคุณทักษิณมาถึงประเทศไทยใน ในปีนี้นะฮะ
ขนาดนั้นเลยฮะ
ถ้า <laughs> เขาเป็นนครบาลไงฮะก็คือถ้าอยู่ในเขตนครบาลเนี่ยมันจะไปจับไหม แต่ถ้าเกิดไม่ได้มาลงในเขตนครบาลนี่ก็ปล่อยบิ๊กแจ๊สกันไปนะฮะ
ละเว้นการ